Here we go สิ้นสุดมหากาพย์คิเลียนเอ็มบัปเป้จุดจบคือเรอัลมาดริด Hola สวัสดีครับ ชาวมาดริดดิสต้าทุกคนวันนี้อยู่กับผมสมต่วยวัยรุ่นชุดขาว Here we go Signature ครับ หรือว่าสโลแกนส่วนตัวของฟาบริซิโอโรมาโนครับ สื่อ tier top สื่อ tier god ณเวลานี้ก็ได้งัดออกมาใช้อีกครั้งหนึ่งกับโคตรมหากาพย์ big deal ครับ นั่นก็คือเรื่องราวของคิเลียนเอ็มบัปเป้กับการย้ายสู่เรอัลมาดริดเรื่องราวตรงนี้นะครับ ถ้าให้เท้าความเนี่ยย้อนกลับไปราวๆ สามถึงสี่ ปีเนี่ยต้องมีกันเลยนะครับ จากดีลที่ยากลำบากจากดีลที่ทำให้มันเกิดขึ้นจริงแทบจะเป็นไปไม่ได้ครับ จนมาถึงณวันนี้ Here we go แล้วนะครับสำหรับคิเลียนเอ็มบัปเป้กับเรอัลมาดริดโดยฟาบริซิโอโรมาโนนะครับก็ได้รายงานเพิ่มเติมไว้ด้วยนะครับในเรื่องราวของคิเลียนเอ็มบัปเป้กับเรอัลมาดริดอัปเดตแบบล่าสุด real time ไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมานี่เอง โดยโรมาโนนะครับก็บอกไว้ว่าคิเลียนเอ็มบัปเป้สู่เรอัลมาดริด Here we go เอกสารทุกอย่างครับได้ถูกเซ็นลงนามเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับทุกอย่างมันเสร็จสมบูรณ์แล้วเรอัลมาดริดครับตั้งใจว่าจะประกาศเรื่องราวของคิเลียนเอ็มบัปเป้นะครับในสัปดาห์หลังคว้าแชมป์ ยู ซี แอล หรือว่าสัปดาห์ที่กำลังจะมาถึงนี้นั่นเองครับซึ่งการตัดสินใจของคิเลียนเอ็มบัปเป้นะครับได้ตัดสินใจเนี่ยไว้ตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์แล้วครับแล้วในตอนนี้สามารถพูดได้เต็มปากเลยครับว่าเอ็มบัปเป้คือนักเตะคนใหม่ของเรอัลมาดริดประวัติศาสตร์หน้าใหม่ได้กำเนิดขึ้นแล้วนั่นเองครับโอ้โหเรื่องราวของเอ็มบัปเป้เพื่อนๆรู้กันอยู่แล้วนะครับว่ามันยืดเยื้อมาขนาดไหนฟังกันมาแล้วไม่รู้กี่สิบคลิปกี่ร้อยคลิปกี่พันคลิปติดตามข่าวกันมาไม่รู้กี่เรื่องกี่ราวแล้วนะครับณเวลานี้มันเกิดขึ้นแล้วจริงๆนะครับสำหรับดีลคิเลียนเอ็มบัปเป้รอแค่การประกาศอย่าง Official ครับซึ่งปกติในช่วงนี้เนี่ยถ้าฟาบริซิโอโรมาโนได้มีการออกมาใช้สโลแกน Here we go เนี่ยไม่น่าเกิน สองถึงสาม วันนะครับก็จะมีการออกมาประกาศเป็น Official ของทางสโมสรเลยนะฮะเออนี่ก็ติดตามกันไปได้แต่ตอนนี้เรียกได้ว่า เก้าสิบเก้าจุดเก้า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 เปอร์เซ็นต์ ครับอีกเพียงแค่นิดเดียวเท่านั้นก็จะเป็นความจริงแล้วนั่นเองนะครับนี่คือครั้งแรกที่ดีลนี้เข้าใกล้ความจริงได้ขนาดนี้นั่นเองนะครับโอ้โหอะไรกันครับเนี่ยเมื่อวานก็เพิ่งฉลองแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกสมัยที่สิบห้าของเรอัลมาดริดไปครับวันนี้ก็มีข่าวใหญ่ข่าวแบบทิ้งบอมอะไรประมาณนี้นะครับในเรื่องของเอ็มบัปเป้จากโรมาโนโดยสโลแกนของเขานั่นเองนะครับก็ตามกันต่อไปอีกเพียงไม่กี่อึดใจครับเพื่อนๆได้รู้ความจริงกันอย่างแน่นอนและเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างถ้าเอ็มบัปเป้ย้ายสู่เรอัลมาดริดฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้กันหน่อยแล้วกันนะครับฮาลามาดริดสำหรับใครที่ชอบฟังเรื่องราวเกี่ยวกับเรอัลมาดริดฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับวันนี้สมต่วยขอตัวลาไปก่อน Gracias สวัสดีครับ